ครับ ผมชื่อนายสนธยาปิ่นแก้วนะครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อวงจร Circuit Diagram นะครับ ภายใต้แอปพลิเคชัน Circuit Wizard บน พี ซี คอมพิวเตอร์นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะเปิดโปรแกรม Circuit Wizard ขึ้นมาก่อนนะครับ ปึ๊บ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พวกฟังก์ชันพวกอะไรเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เราเห็นกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่ณขณะนี้เป็นเวอร์ชันของ Student Edition นะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรม Circuit Wizard นี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าลูกเล่นเนี่ยมันยังไม่เยอะพอสมควรนะครับ ไม่เหมือนกับเวอร์ชันหลังๆนะครับที่ ทำออกมานะครับ แต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักของเรานะครับ ประเด็นหลักของเราก็คือ เราจะมาต่อวงจรนะครับ เพื่อที่จะทำให้หลอดไฟตัวนี้ครับมันติดขึ้นมานะครับ นี่คือโจทย์หลักของเรานะครับ ซึ่งเงื่อนไขนะครับมีอยู่สองข้อนะครับที่เราจะต้องทำให้สำเร็จนะครับ ก็คือหนึ่ง เมื่อกดสวิตช์แล้วเนี่ยหลอดไฟจะต้องติดนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สอง เมื่อเราปล่อยสวิตช์เนี่ย หลอดไฟจะต้องดับนะครับ โอเค ต่อมานะครับลำดับที่สอง ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ ที่เราจะใช้ในการต่อโปรแกรมนะครับ ต่อวงจรว่า มันมีอะไรบ้างแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับ เริ่มกันเลยครับ สวิตช์นะครับทำหน้าที่โดยเป็น แหล่งจ่ายไฟนะครับ เป็น เป็นตัวเปิดปิดกระแสไฟฟ้านะครับ power supply ครับ รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือแหล่งจ่ายไฟของเรานั่นเอง หลอดไฟแลมป์นะครับผมก็คือก็เป็นหลอดไฟนั่นแหละครับ ไม่มีอะไร <laughs> ตัว Transistor นะครับ ตัวนี้หัวใจหลักเลยนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าที่ขยายสัญญาณนะครับ แล้วมันก็จะเป็นตัวสวิตช์สวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับสำหรับ Transistor แล้วก็ resistor ตัวต้านทานครับ ก็คือจำกัดกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ โอเค หมายเหตุครับ หมายเหตุ หมายเหตุ นิดนึงครับ นิดนึง ผมขอลงลึกไปที่ตัว Transistor นะครับ ตัว Transistor เนี่ย มันจะมีสามขานะครับ ขา E emission ขา C collection แล้วก็ขา B ขา base นะครับ และก็เหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องเลือก power supply มาสองตัวใช่ไหมครับ ก็คือ Transistor เนี่ย มันจะต้อง มีกระแสไฟไหลไปที่ขา C ขา E นะครับ แล้วขา base เนี่ยมันถึงจะยอมให้กระแสไฟนะครับไหลผ่านไปหาหลอดไฟเพื่อที่จะทำให้หลอดไฟของเราเนี่ย มันติดขึ้นมานะครับ ซึ่ง ถ้าผมไม่เอา power supply มาสองตัวเอามาแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยวงจรมันก็จะไม่ครบนะครับ แล้วขา base ของ Transistor เจ้าตัวเนี้ย มันก็จะไม่ยอมให้กระแสไหลผ่านนะครับ ซึ่งนั่นก็ มันจะไม่สำเร็จนะครับสำหรับโจทย์เราที่เราทำเอาไว้ โอเค พูดกันมาเยอะแล้วครับ เราก็จะมาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ Transistor ผมก็จะใช้เป็นรุ่นของ บี ซี ห้าสี่เจ็ด บี นะครับ ผมก็จะต่อขานี้นะครับ ขา emission นะครับ มาที่กาวนะครับ แล้วต่อขา C นะครับ collection ไปที่หลอดไฟนะครับ ขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ ผมก็จะมาต่อที่ตัวของ เอ่อสักครู่นะครับ ขออภัยครับ ขออภัย แหล่งจ่าย power supply ผมก็จะมาต่อที่หลอดไฟนะครับ แล้วก็ขาเข้าของ resistor ผมก็จะมาต่อที่สวิตช์นะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาต่อที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ ส่วนขั้วลบของ power supply ทั้งสองตัวเนี่ย เอาไปไว้ที่กาวได้เลยครับ สองตัว โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ setting power supply นะครับ โดยการปรับ voltage เป็น เจ็ด โวลต์นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เจ็ด โวลต์หมดแล้ว หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเปิด power นะครับของ power supply ทั้ง สอง ตัวนะครับ เปิดเสร็จแล้วผมก็จะดูการทำงานของวงจรนะครับ ว่าวงจรที่เราทำเนี่ยมันสำเร็จไหมนะครับ เพื่อดูการทำงานของวงจรนะครับ โอเค เมื่อเรากด simulation แล้วนะครับ power supply ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดครับ เปิดครับ แล้วเราก็จะมากดที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อดูการทำงานของสวิตช์นะครับ ว่าเมื่อกดแล้วเนี่ย กระแสมันจะไหลผ่านตัวต้านทานไปที่ Transistor แล้วมันจะยอมให้ผ่านไปถึงหลอดไฟหรือเปล่า ให้มันติดหรือเปล่านะครับ ผมขอกดสวิตช์หนึ่งทีนะครับ ตึ๊บ หลอดไฟติดแล้วนะครับ เมื่อผมทำการปล่อยสวิตช์นะครับ ตึ๊บ หลอดไฟก็จะดับอัตโนมัตินะครับ หลักการทำงานก็จะมีอยู่เท่านี้เลยครับ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวงจร Circuit Diagram นะครับ ที่ผมได้ทำการต่อ ก็หวังว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคณะอาจารย์ที่เข้ามาเยี่ยมชมรับฟังในสิ่งที่ผมพูดนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวขอบคุณนะครับ คนดูทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าจะเป็นท่านคณะอาจารย์นะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมวิดีโอของผมนะครับ ผมขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีนะครับ